ดูเร็ว น่ากลัวจังเลย
ไหนทำไงดีทำไมหมาป่านี่มันตัวสูงขนาดนี้
คบเพลิง
อยู่ในสมัยโบราณหรือไงคบเพลิง
คบเพลิงให้แสงสว่างและยังให้ประโยชน์อย่างอื่นอีก
เชอะประสาท ครับครึก โอ้ยได้พวกนายไปเถอะเดี๋ยวฉันจะอยู่กับจิ้งเหวินเอง
จิ้งเหวินเป็นเด็กดีนะลูก
เดี๋ยวลุงจะเล่าเรื่อง9527ให้เธอฟังดีไหมล่ะ
เฉียนปิน
เหลา
เฉียนปิน
เฉียนปิน เฉียนปิน
เหลาเฉียน
เฉียนปิน
เหลาเฉียน
เฉียนปิน
หายไปไหนอะ
เฉียนปิน
เฉียนปิน
ไหนอะ ไอตัวแสบหายไปไหนแล้ว
เฉียนปิน
เหลาเฉียน
เฉียนปิน เฉียนปิน เฉียนปิน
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 เฉียนปิน เฉียนปิน เฉียนปิน
เสียงอะไรอ่ะ
โอ้
เอ๊ะเสียงอะไร
หมาป่างั้นเหรอ
ดูเร็ว น่ากลัวจังเลย
ไหนทำไงดีทำไมหมาป่านี่มันตัวสูงขนาดนี้
ไม่ต้องกลัว จ้องตามันไว้
จ้องตาเหรอ
ถ้านายกลัวมันจะรู้ตัว ตอนนี้หมาป่าไม่กล้าเข้ามา ไม่ว่าสัตว์ไหนๆก็กลัวไฟทั้งนั้น
จริงเปล่า
มันคงไม่ได้อยากเข้ามาใช่ไหม เร็วเร็วเร็ว กลับห้องโดยสารเถอะ
อย่าขยับนะ ถ้าหมาป่ารู้ว่าเธอกลัวแล้วก็ มันจะกระโจนเข้ามา
จะให้รอความตายอยู่กับที่หรือไงกัน
ฉันอยู่นี่
มันถอยหน้าถอยหลังอยู่นะ อ้าวไปแล้ว
เอาล่ะหมาป่าไปแล้ว ต้องจุดไฟหลายกองกลับเร็วไป ไปเร็ว
เร็ว
ไปเร็ว ไปสิเปาเจอ
เร็ว
โอ้ย เหนื่อยเลยเล่นเอาหอบเลย โอ้ย
น่ากลัวชะมัดด้านนอกมันตัวอะไรกัน
ตัวอะไร หมาป่ามันจะต้องเป็นหมาป่าแน่พวกเราเกือบถูกหมาป่าขย้ำแล้ว
มันไม่ใช่หมาป่าธรรมดามันมีสองปากกรามล่างฉีกออกหมดเลย ฉันไม่เคยเจอฟอสซิลสัตว์ประเภทนี้มาก่อนเลย ฉันกำลังคิดว่า อาจมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เกิดการกลายพันธุ์
กลายพันธุ์งั้นเหรอ เฮ้ย หมาป่ายักษ์งั้นเหรอ ใช่ครับมันตัวใหญ่มากทำเอาผมตกใจไปหมดเลย เฮ้ย ถ้ามันไม่ได้กลายพันธุ์แค่ตัวเดียวแล้ว ก็จะต้องมีหมาป่ายักษ์กลายพันธุ์เป็นรังแน่แน่ โอ้ยเยี่ยมยอดเยี่ยมยอด